ขั้นตอนการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยที่เป็นนิ่วในท่อไต และกำลังจะได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดส่องกล้องสลายนิ่วในท่อไต โรงพยาบาลมหาสารคาม วิธีปฏิบัติตัว ก่อนผ่าตัดส่องกล้องสลายนิ่วในท่อไต 1. งดยาละลายลิ่มเลือด ก่อนผ่าตัดส่องกล้อง 7 วัน หรือตามคำแนะนำของแพทย์ 2. งดน้ำ งดอาหาร งดลูกอมหมากฝรั่ง งดของกินทุกอย่างที่กลืนลงท้อง หลังเที่ยงคืนวันที่ผ่าตัด 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 8 ชั่วโมง 4. อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้สะอาด 5. ถอดชุดชั้นใน ฟันปลอม คอนแทคเลนส์ เครื่องประดับ สายสิญจน์ และอุปกรณ์ที่เป็นโลหะติดตัวออก
การส่องกล้องสลายนิ่วในท่อไต มีขั้นตอนการผ่าตัดพอสังเขปดังนี้ 1. ผู้ป่วยได้ยาระงับความรู้สึก ผู้ป่วยจะหลับไม่รู้สึกตัว 2. แพทย์จะส่องกล้องเข้าไปในท่อไตผ่านทางท่อปัสสาวะ ผู้ป่วยจะไม่มีแผลผ่าตัด 3. แพทย์จะสลายนิ่วในท่อไต 4. แพทย์จะใส่สายสวนท่อไตเพื่อระบายนิ่วออกมาและใส่สายสวนปัสสาวะ หลังการผ่าตัดผู้ป่วยจะมีสายสวนท่อไต และสายสวนปัสสาวะออกมาจากห้องผ่าตัดด้วย แพทย์จะถอดออกให้เมื่อผู้ป่วยอาการปกติ และผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้เลย
การปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัดส่องกล้องสลายนิ่วในท่อไต 1. รับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง 2. ดื่มน้ำวันละ 3 ลิตร 3. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เช่นเหล้าเบียร์ 4. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นชา กาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง 5. หลีกเลี่ยงสัตว์ปีก เครื่องในสัตว์ ผักคะน้า ใบชะพลู ผักโขม หัวไชเท้า 6. ไม่กลั้นปัสสาวะ 7. มาตรวจตามนัดทุกครั้ง
หากมีอาการผิดปกติเหล่านี้ ผู้ป่วยสามารถกลับมาตรวจก่อนวันนัดได้เลยคือ 1. ปัสสาวะเป็นเลือดสด 2. มีไข้สูงหนาวสั่น 3. ปวดบั้นเอวหรือท้องน้อยมากขึ้น รับประทานยาแก้ปวดเบื้องต้นไม่ดีขึ้น 4. มีสายสวนท่อไตเลื่อนหลุดโผล่ให้เห็นชัดเจน
ขอบคุณที่รับชมค่ะ